สวัสดีทุกท่านนะคะ สบายกันดีนะ episode นี้นะคะ เรามาที่ละครเรื่องห้วงคำนึงดวงใจนิรันดร์นะคะ เรื่องนี้ได้ดารานักแสดงที่ดึงดูดพวกเราให้ดูแล้วก็บทละครนะคะ ก็มีความเรียกได้ว่าดึงดูดเช่นเดียวกันนะคะ สี่ชายหนึ่งหญิงนะคะ ก็ทำให้นะคะมีเรือหลายๆลำกันเลยทีเดียว แล้วก็สำหรับหลายๆท่านที่ได้อ่านนวนิยายต้นฉบับมาแล้วนะคะ ก็คือจะชื่นชอบมากๆ แล้วก็มีความคิดเห็นแตกต่างกันไปเรื่อยๆนะคะ แล้วตอนนี้ก็มาบวกกับนะคะ เหล่าบรรดาแฟนคลับนะคะของดาราด้วยท่านที่มาแสดงนะคะ ก็ทำให้พยายามที่จะเรียกได้ว่ายังไงดีอะพยายามที่จะที่จะผลักดันนะคะ ให้ตัวละครที่แสดงโดยดาราที่ ชอบเนี่ยได้กลายมาเป็นแบบตัวเด่นๆอะไรแบบนี้ แล้วก็เอออาจจะเรียกได้ว่าเป็นพระเอกเป็นพระเอกอะไรนะคะ แต่สำหรับเรื่องนี้นะคะ พระเอกจริงๆเนี่ยก็คือเรียกได้ว่าสามคนหลักเลยนะคะ เป็นพระเอกหมดเลย แต่ถ้าเกิดว่าเราเอานางเอกนะคะ ของพวกเราเป็นตัวตั้ง แล้วก็มาพูดถึงว่านางนั้นครองคู่กับใครในท้ายที่สุดแล้วนะคะ ก็ต้องถือได้ว่าถูซานจิ้งนั้นได้ครองคู่กับนางเอกในท้ายที่สุดของเรื่องนะคะ แต่ถ้าถามว่านางเอกนั้นรักถูซานจิ้งมากที่สุดหรือเปล่านะคะ สำหรับแฟนๆที่ได้อ่านนวนิยายต้นฉบับจบมาแล้ว พวกเขาก็ไม่ได้มีความคิดเหมือนกัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะเพื่อนๆ เพราะฉะนั้นนะคะก็อยู่ที่การตีความแล้วกันค่ะ มาสำหรับ episode นี้นะคะ หวานก็จะมาพูดถึงเนี่ยแหละค่ะเรื่องราวนะคะ ว่านางเอกของพวกเรานั้นรักนะคะ เซียงหลิว ท่านจอมมารหรือว่าท่านถูซานจิ้งมากกว่ากัน แล้วก็ทำไมเซียงหลิวถึงอยู่กับนะคะ นางเอกของพวกเราไม่ได้ในท้ายที่สุดแล้วนะคะสำหรับละครเรื่องนี้เราก็ดูกันไปเรื่อยๆเนาะส่วนทางด้านนวนิยายต้นฉบับเราก็ spoil ควบคู่ไปเรื่อยๆนะคะ ห้วงคำนึงดวงใจนิรันดร์เนี่ยนำแสดงในเวอร์ชันละครก็คือคุณหยางจือนะคะ เป็นนางเอกค่ะฝีมือ เรื่องนี้ต้องยกนิ้วให้เธอเลยนะคะ แสดงได้เป็นธรรมชาติแล้วก็อินไปกับเธอมากๆเลยค่ะ แล้วก็ความพัวพันทางอารมณ์นะคะ ของตัวเอกชายตอนนี้สามคนออกมาทำคะแนนกันสุดๆ คนหนึ่งนะคะทำไปในแนวลบนะคะ คะแนนติดลบนั่นก็คือสางเฉียนลูกพี่ลูกน้องนี่แหละค่ะ ส่วนทางด้านของถูซานจิ้งนะคะ แล้วก็ทางด้านของจิวมิ่งเอ่อเซียงหลิวนะคะ ท่านจอมมารก็ทำคะแนนไปบวกบวกบวก แล้วก็ตอนนี้เราก็จะเห็นว่านะคะ ทางท่านจอมมารนี้น่าจะมีคะแนนมากกว่าเนาะ เพราะว่าบทของเขาเยอะนะคะ ในส่วนของนวนิยายต้นฉบับนะคะ ห้วงคำนึงดวงใจนิรันดร์เนี่ย นางเอกของพวกเรานะคะ ก็คือค่อยๆรักถูซานจิ้งมากขึ้นมากขึ้นไปเรื่อยๆค่ะ ก็ถือได้ว่านะคะเป็นการพัฒนาความสัมพันธ์ไปเรื่อยๆ แต่ในระหว่างนั้นนะคะ ความสัมพันธ์ระหว่างนางเอกกับเซียงหลิวเนี่ยก็คือรู้จักกันแล้วก็เป็นผู้ที่พึ่งพากันและกันไปตลอดชีวิตเลยนะคะ เพราะว่าณตอนนี้เขาก็มีหนอนกู่คู่รักอะอยู่ในร่างกายของทั้งคู่ด้วยค่ะ พวกเขาทั้งคู่นะคะ เซียงหลิวกับเสี่ยวเหยาเนี่ยก็เป็นแบบเหมือนกับผู้ที่ช่วยชีวิตซึ่งกันและกัน แล้วก็เป็นเพื่อนที่สามารถจะปรับทุกข์กันได้นะคะสำหรับทางด้านเซียงหลิวกับนางเอกของพวกเราแต่ว่าตอนเริ่มต้นนั้นความสัมพันธ์โอ้ยนางเอกของพวกเราระแวงค่ะแล้วก็อยากจะฆ่านะคะท่านเซียงหลิวสุดๆเลยนะคะส่วนสำหรับถูซานจิ้งนี่นะคะเนื่องจากว่าถูซานจิ้งเนี่ยคือเห็นว่านางเอกของพวกเราเป็นผู้ที่ช่วยชีวิตเขาด้วยแล้วก็เป็นคนที่จริงใจกับเขามากที่สุดแหละเขาก็รักนางเอกของพวกเราตั้งแต่แรกเห็นที่เป็นทอมบอยเลยนะคะก็คือมองทะลุข้างในเข้าไปว่านางเอกของพวกเราเป็นผู้หญิงนะคะแล้วเขาก็เราเห็นแล้วอะลักษณะคนแบบถูซานจิ้งก็คือทุกสิ่งทุกอย่างได้หมดขอแค่นางเอกเราต้องการอะไรนะคะเพราะฉะนั้นมันก็มันก็มีแววอยู่แล้วว่าคนคนนี้สามารถจะทำให้ชีวิตของนางเอกของพวกเรามีความสุขไปได้แล้วเขาพร้อมที่จะสละทุกอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นอำนาจหรืออะไรนะคะเพื่อที่จะไปอยู่เคียงข้างไม่ให้นางเอกของพวกเราอ้างว้างค่ะแต่ทีนี้นะคะเรื่องราวมันก็ไม่ได้ง่ายเพราะว่าถูซานจิ้งนั้นเขาก็มีเรื่องราวทางบ้านของเขานะคะที่เป็นปัญหาเรื้อรังมาโดยตลอดแล้วก็การที่เขานั้นเป็นทายาทที่แท้จริงอ่ะสายตรงนะคะส่วนคนที่เป็นแบบพี่ชายคนโตนั้นก็มันคือมันไม่ใช่สายตรงซะทีเดียวนะคะก็เพราะฉะนั้นทายาทที่แท้จริงก็ต้องเป็นถูซานจิ้งเนี่ยแหละค่ะแล้วถ้าถามว่านะคะทั้งเซียงหลิวกับถูซานจิ้งนั้นมีการทุ่มเทนะคะให้กับเซียวเหยาอย่างไรบ้างนะคะคำว่าทุ่มเทถ้าใช้คำว่าทุ่มเทเนี่ยต้องยกให้ถูซานจิ้งค่ะเขาทุ่มเทให้กับนางเอกของพวกเราอย่างไม่มีเงื่อนไขนะคะแต่อย่างไรก็ตามค่ะคนที่เราจะต้องใช้คำว่าเสียสละนะคะก็คือผู้ชายที่ชื่อว่าเซียงหลิวนั่นเองค่ะเซียงหลิวนั้นเป็นผู้ที่มีความเสียสละนะคะแล้วก็ทำทุกอย่างเพื่อให้เสี่ยวเย่านั้นมีความสุขนะคะเพราะฉะนั้นถ้าพูดถึงความชอบธรรมนะคะในเรื่องของความรักเนี่ยท่านเซียงหลิวเนี่ยก็ต้องมาเป็นอันดับหนึ่งแล้วค่ะเขานั้นนะคะเป็นผู้ที่เรียกได้ว่าเอ่อมีความเห็นอกเห็นใจนางเอกมีความชอบธรรมแล้วก็มีเป้าหมายของตัวเองที่จะต่อสู้ไปข้างหน้าด้วยนะคะดังนั้นเนี่ยจุดเนี้ยไอ้จุดที่มันเป็นเป้าหมายของตัวเองในการที่จะออกรบต่อสู้เนี่ยมันก็เลยทำให้นะคะเขานั้นสกัดกั้นตัวเองแล้วก็เอ่อกัดสกัดกั้นตัวเองในการเข้าไปใกล้ชิดกับนางเอกนะคะในเรื่องของความสัมพันธ์แหละค่ะเพราะฉะนั้นนะคะเซียงหลิวเนี่ยเป็นฝ่ายที่แบบเออถอยห่างแล้วก็พยายามจะตัดความสัมพันธ์ให้ขาดแต่สิ่งที่เขาทำไม่ได้ก็คือตัดให้มันขาดเนี่ยในเรื่องของความเป็นจริงอ่ะมันตัดไม่ขาดค่ะแต่เขานั้นแสดงออกมาให้นางเอกอ่ะเข้าใจ เข้าใจเขาผิดเอาง่ายๆแล้วก็ไม่เห็นน่ะคือเป็นเป็นฝ่ายที่แอบทำอ่ะแล้วก็แอบมองแอบดูแล้วก็แอบทำให้กับนางเอกนะคะความรักของเซียงหลิวนะคะที่มีต่อนางเอกของพวกเราเนี่ยไม่น้อยไปกว่าใครค่ะเขานั้นช่วยชีวิตนางเอกของพวกเราร้ายต่อหลายครั้งนะคะแล้วก็แม้กระทั่งนางเอกของพวกเราสิ้นชีพไปแล้วนะคะก็เป็นเซียงหลิวนี่แหละค่ะที่ฟื้นคืนชีพให้กับนางเอกในเวอร์ชั่นที่แบบตายเป็นศพเดี้ยงไปแล้วนะคะเซียงหลิวนั้นนะคะจะจดจำคำพูดของนางเอกของพวกเราเนี่ยเอาไว้ในใจของเขาในหลายๆเรื่องมากๆเลยเอาอย่างเรื่องที่พูดกันครั้งแรกเลยนะคะช่วงแรกๆในตอนแรกๆเลยที่นางเอกของพวกเราเนี่ยมีพลังมีพลังเซียนอยู่นิดเดียวอ่ะแบบน้อยมากๆนะคะแล้วทางด้านของเซียงหลิวก็ถามว่าทำไมพลังเจ้ามันห่วยขนาดนี้นะคะมีน้อยจริงๆก็ดังนั้นนะคะเพื่อที่จะให้นางเอกของพวกเราสามารถจะป้องกันตัวเองได้ค่ะทางด้านเซียงหลิวนี่ก็นี่เลยค่ะสร้างนะคะสร้างลูกธนูหรือว่าลูกศรวิเศษที่ทรงพลังมากๆนะคะสร้างเองแล้วก็ให้กับนางเอกเอาไว้เพื่อเอาไว้ป้องกันตัวในอนาคตค่ะพร้อมกับสอนวิธีการใช้ด้วยนะคะก็ความรักของเซียงหลิวนะคะจะเป็นในแนวแบบลึกซึ้งแล้วก็เขานั้นมีความชอบธรรมอยู่ในใจแล้วก็มีความแบบอยากต้องการที่จะให้ชีวิตของนางเอกนั้นมีความปลอดภัยด้วยด้วยตัวของนางเองนะคะเพราะว่าในช่วงแรกเขาก็ไม่รู้หรอกว่าตัวตนที่แท้จริงของนางเอกนั้นเป็นใครมาจากไหนนะคะทีนี้ถามว่านางเอกของพวกเรานั้นรู้ถึงความทะเยอทะยานแล้วก็ความสามารถของเซียงหลิวไหมแน่นอนค่ะนางเอกของพวกเราฉลาดนะคะนางก็รู้ว่าเซียงหลิวนั้นเป็นคนเช่นไรค่ะแล้วนางก็รู้ด้วยนะคะว่าไอ้กองทัพอาสาของเฉินหน่งตรงเนี้ยอาจจะมีจุดจบที่มันเลวร้ายด้วยในอนาคตนะคะแต่อย่างไรก็ตามถึงแม้ว่านางจะจะพูดตรงไปตรงมากับเซียงหลิวแล้วว่าเออเนี่ยอยู่กับกองทัพกบฏเล็กๆแบบเนี้ยอนาคตก็ไม่น่าจะรอดนะคือทางเซียงหลิวนั้นนะคะเขาก็ยังคงตัดสินใจโดยไม่ลังเลที่จะเลือกที่จะอยู่ไอ้กองทัพกบฏเล็กๆอันนี้ของเขานั่นแหละค่ะเพราะฉะนั้นนะคะเซียงหลิวนั้นก็ต้องแน่นอนว่าเป็นเป็นผู้ที่ต้องเสียชีวิตไปในสนามรบนะคะคือบรรลุภารกิจของการเป็นนายพลค่ะอันนี้ก็คือเขาก็ไม่ได้ทิ้งตัวตนของตัวเองไปเพื่อความรักนะคะเพื่อนๆจำคำนี้ไว้นะคะคือเขานั้นก็ยังมีสิ่งที่เขาไม่สามารถจะเสียสละได้เพื่อที่แบบความรักนะคะคือเขานั้นเลือกที่จะทำตามเรียกได้ว่าปณิธานของตัวเองค่ะทีนี้เมื่อเทียบกันกับนะคะเซียงหลิวกับความรักของถูซานจิ้งนั้นก็จะเรียกได้ว่าถูซานจิ้งนั้นน่ะต้องการเพียงแค่อยู่เคียงข้างกับนางเอกของพวกเราค่ะอันนี้คือความคิดนะคะแล้วก็ความต้องการแล้วก็เป้าหมายของผู้ชายคนหนึ่งอย่างถูซานจิ้งนี่แหละคือเขาต้องการจะอยู่เคียงข้างกับนางเอกของพวกเราส่วนทางด้านของเซียงหลิวเนี่ยเขาคือพอเขารู้ว่า เขานั้นไม่สามารถจะละทิ้งปณิธานได้ในการที่จะทิ้งไอ้กองทัพกบฏอันนี้ออกมานะคะ เขาก็รู้แล้วว่าเขานั้นจะต้องตัดความสัมพันธ์กับนางเอก แต่เขานั้นก็ไม่ได้ทิ้งนางเอกไปนะคะ เขายังทำทุกอย่างเพื่อที่จะช่วยนางเอก ไม่ว่านางเอกจะประสบภัยร้ายแรงแค่ไหนนะคะ ก็จะต้องมีเซียงหลิวนั่นแหละเป็นผู้ที่มาช่วยค่ะ ดังนั้นนะคะ ถูซานจิ้งเนี่ยก็เมื่อความต้องการของเขาคือต้องการแค่ได้อยู่เคียงคู่กับนางเอกของพวกเราใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเขาสามารถจะเ, เสียสละสิ่งที่มันเป็นของนอกกายของเขาได้หมดเลย ไม่ว่าจะเป็นอำนาจ ไม่ว่าจะเป็นผู้สืบทอดของตระกูลถูซานนะคะ คือเขานั้นขอแค่เขาได้อยู่กับกับนางเอกของพวกเราค่ะ ทีนี้นางเอกของพวกเราโดยพื้นฐานแล้วนางก็เป็นคนจิตใจดีงามมากๆนะคะ แล้วก็มีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่เสมอ เพียงแต่ว่าประสบการณ์ที่ผ่านมาเนี่ย บางครั้งการตัดสินใจของนางนางก็ต้องเลือกที่จะเอาชีวิตของตัวเองให้อยู่รอดปลอดภัยให้ได้นะคะ แต่ถามว่านางนั้นมีจิตใจที่แบบอยากจะช่วยเหลือผู้อื่นไหมนางมีอยู่เต็มๆค่ะแล้วจุดที่สำคัญอีกจุดหนึ่งก็คือนางเอกของพวกเรานั้นไม่ต้องการจะอ้างว้างนะคะ เพราะนางมีประสบการณ์ชีวิตที่ต้องอยู่คนเดียวอยู่กับความกลัว ถูกแบบว่าจับตัวไปทรมานอะไรมามากมาย เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่นางต้องการที่สุดก็คือต้องการคนที่มาอยู่กับนางได้ตลอดเวลาอยู่เคียงข้างนางนะคะ ให้ความรู้สึกที่ปลอดภัยซึ่งก็เป็นเรื่องราวของผู้หญิงเนาะ ผู้หญิงคนหนึ่งก็ต้องการแบบสิ่งแบบนี้นะคะนวนิยายเรื่องนี้จบดีนะคะ จบที่นางเอกของพวกเราก็สมปรารถนาค่ะได้นะคะ ได้รีไทร์ตัวเองออกไป แล้วก็ใช้ชีวิตที่สงบสุขเหมือนคนปกติธรรมดาเคียงคู่กับถูซานจิ้งนะคะ ถูซานจิ้งนี่ก็เลยเป็นเหมือนผู้ชายที่เหมาะสมกับกับนางที่สุด แล้วก็เป็นผู้ชายที่นางนั้นค่อยๆรักเพิ่มมากขึ้นมากขึ้นนะคะ มาเรื่อยๆนั่นเองค่ะ ส่วนสำหรับเซียงหลิวนั้นนางเอกของพวกเราก็รักนะคะ เพียงแต่ว่ารักแล้วเนี่ยมันไม่ได้รับการแสดงออกที่ที่แน่ชัดอะที่ชัดเจนเป็นความรักที่คลุมเครือ โดยที่เซียงหลิวนั้นเขาตัดสินใจที่เขาจะถอนตัวเองออกมาไง ก็อย่างที่หวานเคยเล่าไปนะคะ ว่าในตอนที่นางเอกของพวกเราจะต้องเข้าพิธีแต่งงานนะคะ ด้วยความที่นางนั้นรักเซียงหลิวมากค่ะ นางก็ไปรอเซียงหลิวนะคะ กะว่าเออเซียงหลิวมาสิเนี่ยมาแล้วพาข้าไปนะเราไปอยู่ด้วยกัน แล้วก็แบบประมาณว่าไม่ว่าเจ้าจะทำอะไรเรื่องอะไรเงี้ย คือนางพร้อมที่จะอยู่เคียงข้างเซียงหลิว แต่ว่าเซียงหลิวนั้นไม่ต้องการให้นางเอกของพวกเราต้องไปแบบว่าเผชิญกับโชคชะตาอันโหดร้ายกับในสนามรบอะไรแบบนี้ เพราะเขารู้ตัวดีว่าเขานั้นมีหน้าที่ที่ต้องทำนะคะก็กลายเป็นว่ามันฟิลมันเป็นเหมือนกับว่าแฟนเก่าที่นางเอกก็รักมากเช่นเดียวกันนะคะ แล้วแฟนเก่าเลือกที่จะถอยหลังออกไป แล้วก็ในที่สุดจบชีวิตลงกลางสนามรบนะคะ ก็เป็นอันว่าแฟนใหม่นะคะ ก็คือเป็นคนที่เหมาะสม แล้วก็เป็นคนที่นางก็รักมากอีกเช่นเดียวกัน แล้วก็เป็น ถามว่านะคะนางเอกนั้นลืมเซียงหลิวไหมไม่เคยลืมเลยนะคะเพื่อนๆทุกอย่างนะคะเรื่องราวที่เกิดขึ้นเนี่ยมันอยู่ในใจแล้วก็จำไว้ในทั้งใจแล้วก็สมองของนางเอกเป็นอย่างมากค่ะเพียงแต่ว่าเซียงหลิวนั้นนะคะเขามาลบภาพนะคะทุกอย่างที่เกี่ยวกับเขาแล้วก็นางเอกเนี่ยออกจากไอ้กระจกอันนั้นอะกระจกเล็กๆกระจกวิเศษของนางเอกนะคะซึ่งพอนางเอกรู้เนี่ยโอ้โห แบบเสียใจสุดๆเช่นเดียวกันนี่มันลบความทรงจำของข้าที่มีกับเจ้าทำไมอะไรอย่างนี้นะคะก็มีมีเรื่องมีราวขึ้นมาแต่ว่าเข้าใจค่ะเซียงหลิวนั้นไม่อยากจะให้นางเอกมาคิดถึงเขาแล้วก็ไม่อยากจะให้แบบแบบรู้สึกเสียใจกับการที่ไม่มีเขาอยู่นะคะโอ้เข้าใจเข้าใจความรักแบบเสียสละแบบนี้ไหมคะ <laughs> แล้วก็เป็นเซียงหลิวอีกเช่นเดียวกันที่แบบแบบเอ่อนอกจากช่วยนางเอกแล้วนะคะก็ยังช่วยชีวิตของถูซานจิ้งอีกด้วยก็ถ้าไม่มีเซียงหลิวเนี่ยก็ถูซานจิ้งก็สู่ขิดแล้วก็ตุยเช่นเดียวกันนะคะนางเอกของพวกเราก็ต้องอยู่อย่างโดดเดี่ยวจริงไหมถ้าเพื่อนๆจำได้นะคะไอ้ ลำนำรักเทพสวรรค์หนึ่งอ่ะรุ่นรุ่นแม่นะคะโอ้โหรุ่นนั้นอ่ะพระเอกคือมีความคล้ายนะคะ character จะคล้ายๆกับท่านจอมมารเซียงหลิวนี่แหละทีเนี้ยพอมันเกิดความรักขึ้นระหว่างนางเอกในภาคแรกนะคะนางเอกในลำนำรักเทพสวรรค์หนึ่งนะคะโอ้เรื่องนั้นจบได้โหดร้ายสุดๆค่ะมันก็จะต้องไปซ้ำแนวเดิมนะคะเพราะฉะนั้นในเรื่องนี้ที่เป็นลำนำรักเทพสวรรค์สองนะคะจบแบบนี้ก็ดีแล้วค่ะเพราะฉะนั้นก็ต้องเลือกนะคะคนที่เหมาะสมแล้วก็ตรงกับจุดประสงค์ที่สุดนะคะสำหรับท่านที่ยังไม่ได้ไปกดดูนะคะว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรนะคะถ้าในเวอร์ชันละครคือเขาก็ present มาคล้ายๆกับในเวอร์ชันที่เป็นนวนิยายต้นฉบับแหละก็บอกว่าในสมัยบรรพกาลนะคะก็จะมีเทพปีศาจมนุษย์สัตว์ในตำนานต่างๆอาศัยอยู่ร่วมกันนะคะแล้วก็มีอาณาจักรปกครองตามตำนานเนี่ยสามแคว้นได้แก่ต้าหวางเอ่อเฮาหลิงแล้วก็เฉียนหยวนนะคะนี่องค์หญิงนะคะนางเอกของพวกเราเสี่ยวเหยาแห่งแคว้นเฮาหลิงค่ะได้หนีออกจากวังไปโดยละทิ้งนะคะฐานันดรแล้วก็ทรัพย์สินในราชวังนะคะก็คือตอนแรกไม่ได้หนี <laughs> ตอนแรกไม่ได้หนีนะคะแต่ตอนแรกถูกส่งไปอยู่อีซานแต่หลังจากนั้นแล้วนางก็ไม่ได้กลับไปนะคะไม่ได้กลับไปที่แคว้นเฮาหลิงเพราะว่านางไม่อยากจะไปเจอพ่อนางเข้าใจว่าพ่อทิ้งนางกับแม่นะคะก็เป็นอันว่านางก็เลือกที่จะรอนแรมพเนจรไปเรื่อยๆในดินแดนอันห่างไกลบ้านเกิดของนางแล้วก็ประสบกับปัญหาความยากลำบากในทุกรูปแบบนะคะดังนั้นก็สูญเสียทั้งตัวตนของตัวเองไปรูปลักษณ์ที่แท้จริงก็จำไม่ได้ในที่สุดนางก็มาตั้งรกรากในเมืองชิงซุยค่ะโดยการปลอมตัวเป็นชายแล้วก็มีอาชีพเป็นหมอใช้ชื่อว่าหวนเสี่ยวลิ่วนะคะเปิดโรงหมอหอฮุยซุนแล้วก็รักษาผู้ป่วยไข้ทั้งคนแล้วก็ปีศาจจากนั้นโชคชะตานะคะก็ดึงนะคะให้เหล่าบรรดาคนที่จะต้องมาเกี่ยวข้องกับนางเอกของพวกเรานั้นมารวมกันที่ตำบลชิงซุยนี่แหละค่ะก็คือ มีซางเฉียนนะคะ องค์ชายแห่งแคว้นซีเหยียน ซึ่งเป็นลูกพี่ลูกน้องของนางเอกของพวกเราที่เติบโตมาด้วยกันในตอนเด็กมีสัญญากันสุดๆเลยนะคะ เขานั้นได้ออกติดตามหาญาติผู้น้องเนี่ยแหละค่ะที่พัดภาคจากไปทั่วพิภพทั้งสามแคว้นนะคะ เป็นเวลากว่าสามร้อยปีเช่นเดียวกัน แต่ก็หาไม่เจอ แล้วก็จนได้มาถึงเมืองชิงซุยนะคะ ก็ได้มาพบกับนางเอกของพวกเราโดยบังเอิญ แต่ว่าก็จำไม่ได้ค่ะ แล้วก็ซางเฉียนนะคะ เป็นเผ่าเทพคนเดียวนะคะ ที่ ที่ไม่รู้แม้กระทั่งนางเอกของพวกเราเป็นผู้หญิงค่ะ เรียกได้ว่าเรดาร์เนี่ยเสื่อมสุดๆนะคะ เรดาร์เทพเสื่อมค่ะ แต่ไม่เป็นไรนะคะ คนอื่นเขารู้เรดาร์มานก็ดีนะคะ เรดาร์ของจิ้งจอกเก้าหางก็ดีค่ะ ก็เผ่าเทพเช่นเดียวกัน เขาก็รู้ว่านางเอกนะคะ เป็นผู้หญิงตั้งแต่แรก ส่วนท่านจอมมารเก้าเสียนนะคะ เก้าหัวของพวกเราเนี่ยเซียงหลิวก็รู้เช่นเดียวกันว่านางเอกของพวกเราเป็นผู้หญิงนะคะ มีแค่ มีแค่ซางเฉียนเนี่ยนะคะ ที่เรดาร์เทพต้องบอกเลยว่าต้องไปอัปเกรดสุดๆแล้วนะคะ ก็เอาเป็นว่าเรื่องนี้นะคะ on air อยู่ที่ ไอฉีอี แล้วก็ วี ที วี Thailand นะคะ เพื่อนๆก็สามารถจะไปเลือกดูได้ตามใจชอบเลยค่ะ เอาละค่ะ หวานขอลาไปก่อนนะคะ ก็เรื่องนี้เขาแบ่งเป็นสอง สอง part นะคะ part นี้จะเล่นไปก่อนค่ะ แล้วก็จากนั้นก็อีกประมาณสองเดือนนะคะ สองเดือนเราน่าจะได้ดูในส่วนจบของเรื่องนี้ เพราะว่าที่จีนเขาไม่ให้ on air ต่อกันนะคะ เอาละค่ะ นี่ก็เป็นทั้งหมดของ episode นี้มีความสุขกันมากๆ หวานลาไปก่อน สวัสดีค่ะ